คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้ ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ ตัวอย่างท่านก้าวดีเจ้านายของพระอนุรุทธ คือในที่สุด ลูกจ้าง ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า เจ้านายโมทนา ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์ เจ้านายที่เกิดมาเป็นลูกของเพื่อนก็เป็นพระอรหันต์ด้วย อย่างนี้เพราะอาศัยปัตตานุโมทนามัย